สวัสดีค่ะครีมนะคะวู้กลับมากับอีกคลิปหนึงอีกแล้วนะคะ อย่างที่ทุกๆคนรู้กันดีว่าครีมเป็นคนที่ชอบใช้กันแดดหรือว่า sunscreen มากๆ แล้วก็ทุกคนก็ชอบมาแบบคอมเมนต์ถามกันว่ามีครีมกันแดดแบรนด์ไหนแนะนำมีครีมกันแดดตัวไหนที่ครีมชอบใช้ วันนี้ครีมก็จะมาแนะนำเป็นตัว Vaseline Healthy Bright SPF ค่ะทาดา
Vaseline Healthy Bright SPF 50+ PA+++++
การทำให้ผิวเราสมดุลและสุขภาพดีต้องมาจากการบำรุงนะคะ ตัวนี้ช่วยบำรุงให้ผิวกระจ่างใสและก็ห่างไกลจากพวกจุดด่างดำนะคะ ช่วยปกป้องจาก UVA ซึ่งทำให้เกิดการแก่ก่อนวัย เช่นพวกฝ้าและกระ และปกป้องจาก UVB ที่ทำให้เกิดความหมองคล้ำ และเป็นตัวก่อของมะเร็งผิวหนังได้ โดยเฉพาะในประเทศที่มลพิษสูงแล้วก็แสงแดดร้อนตลอดเวลาแล้วก็ต้องกลับมาบำรุงผิวกันจริงๆนะคะ ทุกๆคนก็รู้อยู่ว่าปีหลังๆนี้คือ PM 2.5 พุ่งกระฉูดจริงๆ เพราะฉะนั้น PM 2.5 ก็เป็นตัวที่ทำร้ายผิวของเราได้เหมือนกัน ตัว Vaseline Healthy Bright SPF 50 ก็จะช่วยเรื่องป้องกันผิวจาก PM 2.5 ด้วย และอย่างที่ครีมพูดไปอากาศเราคือร้อนตลอดเวลา ครีมก็เป็นคนแบบไม่ชอบเวลาทาครีมแล้วแบบเหนียวตัวเหนอะหนะใช่ปะเขาบอกเลยว่าเซรั่มกันแดดตัวเนี้ยเนื้อเบาไม่เหนียวเหนอะหนะและเหมาะสำหรับประเทศไทยหรือประเทศที่มีอากาศร้อน และด้วยความที่ครีมเป็นคนแบบทนร้อนไม่ได้ใช่ป่ะครีมก็เป็นคนที่ติดแอร์มากๆเลย แล้วบางทีอะเวลาครีมติดแอร์นานๆอะครีมก็จะผิวแห้งเปิดแอร์ 18 องศาตลอด มีหลักฐานด้วยนะคะ ครีมติดแอร์มากเราก็เลยอยู่ในสภาวะที่แบบทำให้ผิวเราแห้งตลอดเวลาบางทีแย่จนต้องไปพบแพทย์เลยนะคะ แต่ตัว Vaseline Healthy Bright ตัวเนี้ยก็ช่วยปกป้องผิวจากแอร์ตัวที่ทำให้ผิวแห้งและก็ขาดความชุ่มชื้นนะคะ นอกจากนั้นตัวนี้ก็ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นด้วยวิตามิน B3 C แล้วก็ E นะคะทำให้ดูกระจ่างใสและไกลจากพวกจุดด่างดำนะคะ แต่พูดแบบนี้บางคนอาจจะคิดว่าแสงแดดเป็นตัวเดียวที่ทำร้ายผิว แต่ว่าแสงสีฟ้าหรือจาก blue light ที่เราดูบนจอของเราอะก็เป็นตัวที่ทำร้ายผิวของเราได้เหมือนกัน ตัวแสงสีฟ้าแบบนี้ก็เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้ผิวเราอ่อนแอได้ บวกด้วยในยุคนี้ที่ไลฟ์สไตล์กลายเป็นดิจิตอลใช่ไหมรอบตัวเราก็เต็มไปด้วยหน้าจอตลอดเวลา คือตอนนี้คือมีจออยู่ตรงนี้คือมีจออยู่ตรงนี้แบบใช้ตลอดเวลาอยู่แล้ว บางทีครีมก็ติดมือถือทั้งวันใช้แบบเช้าถึงเย็นเป็นแบบชั่วโมงแบบ8ชั่วโมงติดติดกันอย่างเงี้ยด้วยไลฟ์สไตล์ดิจิตอลของเราอะเราก็ต้องหันมาดูแลสภาพผิวของเราด้วย เพราะว่าแสงเช่นเนี้ยมันก็ทำร้ายผิวของเราได้ Vaseline Healthy Bright นอกจากป้องกันเราจากแสงแดดด้านนอกก็ช่วยป้องกันเราจากแสงสีฟ้าได้ด้วย เช่นจากจอมือถือในทีวีในคอมอะไรประมาณนี้ ครีมกันแดดอะเขาไม่ได้เอาไว้ใช้แค่ข้างนอกนะ แต่ว่าใช้ทั้งในบ้านทั้งนอกบ้านก็คือเราควรจะปกป้องผิวอย่างสม่ำเสมออยู่ตลอดเวลา การบำรุงผิวคือก้าวแรกของการทำให้ผิวของเราอะแข็งแรง และครีมพูดได้เลยว่า
Vaseline Healthy Bright SPF 50+ PA++++ ตัวนี้
เป็นเซรั่มกันแดดที่สุดของเซรั่มกันแดด ตัวนี้เลยนะคะที่เป็นแฮชแท็กกันแดดตัวท็อปสต็อปจุดดำ Vaseline Healthy Bright เป็นนวัตกรรม 5D Protection ที่ปกป้องผิวจาก 5 สาเหตุของผิวคล้ำเสีย ทั้งในร่มและกลางแจ้ง เช่น แสงสีฟ้า UVA UVB Pollution และก็ Air Conditioning พอทาลงไปก็จะรู้สึกว่าเนื้อเนียนแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะทำให้ผิวดูกระจ่างใสด้วย แล้วก็ช่วยบำรุงให้รู้สึกชุ่มชื้น แล้วครีมขอบอกเลยด้วยส่วนตัวเองคือครีมรู้สึกว่ากลิ่นไม่ได้ฉุนเกินไป บางคนอาจจะ sensitive เรื่องกลิ่นน้ำหอมของ product เช่นแบบเนี้ย แต่ว่าสำหรับ vaseline ตัวเนี้ยครีมรู้สึกเลยว่ากลิ่นมันจางๆ หอมๆ แล้วก็น่าจะเป็นกลิ่นที่หลายๆ คนแบบรู้สึกว่าทาแล้วสบาย ตัว Vaseline Healthy Bright หาได้ตามร้านชั้นนำแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ ในราคา 179 บาทเท่านั้น เพียงในราคา 179 บาท 200 ml ครีมถือว่าคุ้มมาก ๆ เลย เพราะว่ามีตัว 5D Protection ตามที่พูดไปคือ Protect ได้ครบหมดจบ แล้วก็บำรุงไปด้วยนะคะ
สำหรับ Vaseline Healthy Bright จะมีอีก 2 สูตร เป็น Vaseline Healthy Bright SPF 30 PA บวกบวก และ Vaseline Daily Sun Refreshing SPF 50 บวก PA บวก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 
เป็นเซรั่มกันแดดที่สุดของเซรั่มกันแดดช่วยบำรุงผิวให้ไกลจากจุดดำ #กันแดดตัวท็อปสต็อปจุดดำค่ะ ตามที่ทุกๆคนชอบถามมากันบ่อยๆนะคะ คราวนี้ครีมก็ได้แนะนำครีมกันแดดไปเรียบร้อยแล้วที่ครีมใช้เพื่อจะดูแลให้ผิวดูกระจ่างใสและก็ชุ่มชื้นนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมครีมจะทิ้งทุกอย่างไว้ใต้ description เลยนะคะ ทุกคนก็ไปเช็คได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันข้างหลังค่ะ บ๊ายบาย